ที่อยู่พม่า
พม่าเด้อ
ครับ แต่นี่ก็สร้างจากหินหยก
ครับ
นะ เดี๋ยวเปิดให้ดู
เป็นหยังครับ เป็นหยังครับอาจารย์ เดี๋ยว
สร้างมาเป็นสามสี่วัดเนี่ย หลวงพ่อไปขอมาดูแล
มันจึงออกที่นี่กู้ปี๋ครับอาจารย์
อ๋อ หรือว่า นี่เขาออกอยู่ตลอด
แต่นี่
นี่เห็ดหลินจือแดง ปี 2500 นะ 55